สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 4 มกราคม 2565 ครับ ทุกท่านครับ คลิปนี้ผมจะมา เคลียร์ข้อสงสัยนะครับ ที่หลายท่านกำลังสงสัยเกี่ยวกับการเข้าร่วมมาตรการภาครัฐในช่วงต้นปี 65 นี้นะครับว่าจะมีความทับซ้อนกับโครงการเดิมหรือไม่ หลายท่านเป็นกังวลครับว่าจะเข้าร่วมโครงการนี้ แต่เราเคยอยู่ในกลุ่มนี้มาก่อนนะครับ จะสามารถเข้าร่วมโครงการได้หรือไม่ ซึ่งผมกำลังพูดถึง 3 โครงการภาครัฐในช่วงต้นปีนี้ ซึ่งประกอบไปด้วยโครงการช้อปดีมีคืนนะครับ ซึ่งจริงๆเริ่มแล้วตั้งแต่ 1 มกราเป็นต้นมาไปจนถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับ โครงการที่2นะครับก็คือการเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ที่กำลังจะมีขึ้นคาดว่าจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมกุมภานี้นะครับ และอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการคนละครึ่งเฟส 4 ที่คาดว่าจะมีขึ้นในช่วงมีนาเมษา 65 นะครับ ซึ่ง 3 โครงการนี้หลายท่านนะครับสนใจและกำลังสงสัยว่าถ้าหากว่าเดิมเคยอยู่ในกลุ่มนั้นกลุ่มนี้จะสามารถเข้าร่วมโครงการต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่นะครับ มาเริ่มที่โครงการแรกก่อนนะครับ โครงการแรกก็คือ ช้อปดีมีคืนนะครับช้อปดีมีคืนไม่ต้องลงทะเบียนครับช้อปดีมีคืนนั้นสำหรับผู้ที่มีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษี คำว่าถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีก็คือว่ารายได้ทั้งปีนะครับที่เป็นรายได้พึงประเมินหักค่าลดหย่อนทั้งหมดแล้วเกิน 150,000 บาทขึ้นไป ท่านจะต้องเริ่มเสียภาษีแล้วนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าท่านใช้สิทธิ์โครงการช้อปดีมีคืนนะครับก็คือไปจับจ่ายกับร้านค้าที่จดทะเบียน VAT สินค้า OTOP แล้วก็หนังสือซื้อ 3 อย่างนี้นะครับแล้วก็ขอใบกำกับภาษีเต็มรูปแบบไว้สะสมสูงสุด 30,000 บาทตั้งแต่ 1 มกราถึง 15 กุมภาพันธ์ 65 นะครับเอาไปรวมกันทั้งหมดแล้วนำใบเสร็จนี้เอาไว้ยื่นภาษีปี 65 เป็นค่าลดหย่อน ซึ่งจะต้องยื่นในช่วงต้นปี 66 นั่นเองนะครับซึ่งถ้าหากว่าท่านใดมีรายได้ที่สูงกว่า 150,000 ไปเรื่อยๆก็จะได้เงินภาษีคืนนะครับจาก 1,500 บาทสูงสุดถึง 10,000 บาทตามขั้นของรายได้ที่ท่านที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้คำถามคือว่า โครงการนี้นะครับช้อปดีมีคืนนี้ซึ่งจริงๆแล้วไม่มีการลงทะเบียนนะครับจะไปว่ากันอีกทีคือการยื่นภาษีเลยแปลว่าเราเองเป็นคนกำหนดเองในใจว่าเราจะดำเนินการโครงการนี้หรือไม่ เพราะว่าไม่ต้องลงทะเบียนสิ่งที่เราต้องทำก็คือไปช็อปไปจับจ่ายแล้วเก็บใบกำกับภาษีไว้เท่านั้นเอง แต่หลายท่านกังวลว่าถ้าหากว่าเคยเข้าร่วมโครงการปีที่แล้วมาก่อนเช่นโครงการคนละครึ่งเฟส 3 ถามว่าจะใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืนได้หรือไม่นะครับเมื่อเช้านี้นะครับทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้นะครับก็ได้มีแหล่งข้อมูลจากกระทรวงการคลังยืนยันว่า คนที่เคยใช้สิทธิ์โครงการคนละครึ่งเฟส3ตอนนี้สามารถใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืนได้นะครับเท่านั้นยังไม่พอนะครับเมื่อช้อปดีมีคืนสิ้นสุดลงนะครับ15 กุมภาพันธ์เมื่อจะมีการเปิดลงทะเบียนหรือมีการเริ่มโครงการคนละครึ่งเฟส4ก็สามารถใช้สิทธิ์ต่อเนื่องจากเฟส3มาเฟส4ได้ด้วยแปลว่าโครงการคนละครึ่งเฟส3ช้อปดีมีคืนในช่วงนี้และโครงการคนละครึ่งเฟส4ในอนาคตก็คือประมาณเดือนมีนาไม่ทับซ้อนกันสามารถเข้าร่วมได้ทุกโครงการนะครับก็คือไม่จำเป็นต้องเลือกอันใดอันหนึ่งนั่นเองฉะนั้นคนที่ใช้โครงการคนละครึ่งเฟส3ที่เพิ่งสิ้นสุดไปและมีฐานรายได้เกินนะครับ 150,000 จะต้องเสียภาษีอยากลดหย่อนภาษีก็ช่วงนี้นะครับ1 มกราคมถึง15 กุมภาพันธ์65ก็สามารถที่จะดำเนินการนะครับเก็บใบเสร็จไว้ในโครงการช้อปดีมีคืนได้ นั่นเองนะครับ ซึ่งเมื่อพูดถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ขอพูดต่อในเรื่องของโครงการคนละครึ่งเฟส4เลยนะครับ โครงการคนละครึ่งเฟส4นั้นเมื่อวานนี้ก็มีข่าวล่าสุดจากกระทรวงการคลังว่าคนละครึ่งเฟส4คาดว่าจะเริ่มในช่วงเดือนมีนาเมษา65จำนวน2เดือนด้วยกัน คนที่อยู่ในเฟสเดิมคือเฟส3นั้น สามารถเข้าร่วมโครงการเฟส4ได้โดยจะต้องมีการกดยืนยันรับสิทธิ์ในแอปเป๋าตังซึ่งเดี๋ยวจะมีช่วงเวลาให้ไปกดยืนยันรับสิทธิ์ในช่วงเดือนกุมภาก็คือก่อนที่จะเริ่มโครงการในวันที่1มีนานั่นเองฉะนั้น คลายข้อสงสัยครับคนเก่าเฟส3ถ้ารอเข้าเฟส4ก็รอกดยืนยันในแอปเป๋าตังในช่วงเดือนกุมภานี้นะครับแล้วก็สามารถเข้าร่วมโครงการได้เลย ทีนี้คนที่ไม่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมาก่อน ถามว่าอยากจะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส4ได้ไหมคำตอบก็คือว่าได้ก็จะมีการรับลงทะเบียนใหม่นะครับแต่ว่าจำนวนที่รับเพิ่มจะรับเท่าไหร่นั้นต้องรอสรุปอีกครั้งหนึ่งแต่ก็จะเป็นการลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งในช่วงเดือนกุมภาเช่นเดียวกันนะครับนี่คือก็ขอพูดถึง2โครงการต่อเนื่องกันไปเลยนะครับ ทีนี้ ที่ยังไม่ได้พูดถึงอีกโครงการหนึ่งก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับบัตรสวัสดิการนั้นคาดว่าจะมีการเปิดลงทะเบียนในช่วงต้นปีนี้ก็คือมกรากุมภานะครับ ซึ่งหลายท่านก็สงสัยว่าเดิมถ้าหากว่าเคยอยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส3มาก่อน สามารถลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้หรือไม่จริงๆแล้วบัตรสวัสดิการนั้นไม่ได้มีข้อกำหนดอะไรนอกเหนือไปจากเกณฑ์ของรายได้ถ้าหากว่าท่านรายได้ไม่เกิน 100,000 บาท ต่อปีนะครับก็สามารถสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้รวมถึงเกณฑ์อื่นๆที่จะมีการนำเข้าครม.เดี๋ยวจะมีการประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะมีเกณฑ์อื่นๆอย่างไรถ้าท่านเข้าคุณสมบัตินะครับ และ เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนดก็สามารถสมัครบัตรสวัสดิการได้ เพียงแต่ว่าถ้าหากว่าท่านอยู่ในคนละครึ่งเฟส3อยากได้บัตรสวัสดิการเนื่องจากว่ารายได้เข้าเกณฑ์ถ้าหากว่าท่านได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้จริงๆเมื่อถึงโครงการคนละครึ่งเฟส4ก็อาจจะติดเงื่อนไขในเรื่องของการมีบัตรสวัสดิการก็จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ถ้าหากว่าเทียบเคียงกับคุณสมบัติของคนละครึ่งเฟสก่อนๆจะมีการตั้งคุณสมบัติไว้ว่าไม่สามารถเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งได้ถ้าหากว่าเป็นแบบนี้นะครับตั้งข้อสมมติฐานไว้ก่อนว่าคนละครึ่งยังคงห้ามคนมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแปลว่าคนที่อยู่ในโครงการคนละครึ่งเฟส3ที่เพิ่งจบไปมาสมัครบัตรสวัสดิการในช่วงต้นปีถ้าหากว่าได้บัตรจริงๆก็ใช้บัตรยาวไปเลยก็ไม่ต้องใช้สิทธิ์คนละครึ่งเพราะทุกครั้งที่มีโครงการคนละครึ่งฝั่งของบัตรสวัสดิการก็ได้เติมเงินเข้ามาอยู่แล้วนั่นเองนะครับและนี่คือ การอธิบายนะครับว่าโครงการแต่ละโครงการนั้นไม่ทับซ้อนกันนะครับ ทีนี้ยังไม่ได้พูดถึงอีกโครงการหนึ่งครับโครงการที่เพิ่งจบไปเมื่อช่วงปลายปียังมีอีกโครงการหนึ่งก็คือโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้นะครับโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้นั้นจบไปพร้อมกับคนละครึ่งเฟส3นะครับคนที่อยู่ในโครงการยิ่งใช้ยิ่งได้มีคำถามว่าอยากจะมาสมัครบัตรสวัสดิการได้หรือไม่อยากจะมาสมัคร โครงการอยากจะมาใช้สิทธิ์ช้อปดีมีคืนได้หรือไม่หรืออยากจะมาใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส4ได้หรือไม่คำตอบก็คือว่าได้ทุกอย่างเลยนะครับคนที่เคยอยู่ในโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้นั้นนะครับถ้าหากว่าท่านมีรายได้เป็นไปตามเกณฑ์ของบัตรสวัสดิการก็สมัครบัตรสวัสดิการได้ นะครับหรือท่านอยากจะใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีถ้าหากว่าท่านรายได้เกินเกณฑ์ก็ใช้โครงการ ช้อปดีมีคืนได้นะครับแล้วคนละครึ่งเฟส4ก็สามารถสมัครได้ในกรณีที่เป็นคนใหม่นั่นเองเพราะว่าบางคนอาจจะเคยกดผิดนะครับช่วงโครงการคนละครึ่งเฟส3ไปกดผิดเลือกเป็นโครงการ ยิ่งใช้ยิ่งได้ตอนนี้ถ้าหากว่าจะเปิดโครงการคนละครึ่งเฟส4ท่านก็เพียงลงทะเบียนใหม่ในฐานะคนใหม่นั่นเองนะครับ อีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็เป็นกลุ่มของผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยู่แล้วนะครับถามว่า จะต้องลงทะเบียนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้หรือไม่ครับตอบก็คือว่าคนเก่าก็ต้องลงใหม่ทุกคน นะครับในช่วงนี้ช่วงเดือนมกราคมยังใช้บัตรสวัสดิการได้เหมือนเดิมเงินยังเข้าบัตรตามปกติยกเว้นเงินเพิ่มกำลังซื้อที่ไม่มีแล้ว ฉะนั้นช่วงนี้คนมีบัตรสวัสดิการเดิมก็ใช้สิทธิ์บัตรเดิมไปเรื่อยๆนะครับเมื่อมีการเปิดลงทะเบียนใหม่ทั้งคนใหม่คนเก่าก็มาลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐพร้อมกันนะครับ แล้วเมื่อใดก็ตามนะครับเมื่อมีการประกาศผู้ที่ได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ก็จะเปลี่ยนไปใช้บัตรประชาชนทั้งหมดเมื่อนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เป็นบัตรเดิมก็จะใช้ไม่ได้เพราะจะเปลี่ยนมาใช้บัตรประชาชนแทนทั้งหมดนั่นเองนะครับส่วนคนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมอยากจะเข้าร่วมโครงการอื่นๆได้หรือไม่จริงๆก็ได้นะครับเพียงแต่ว่ามันจะขัดกันในเรื่องของคุณสมบัติเช่น คนเดิมที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยากจะมาใช้โครงการ ช้อปดีมีคืนซึ่งช้อปดีมีคืนนั้นก็แปลว่าท่านต้องมีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีซึ่งก็ต้องอยู่ที่ 150,000 บาทก็ต้องเกิน 100,000 บาทอยู่แล้วก็จะขัดกันว่าเหตุใดท่านถึงมีรายได้ถึงเกณฑ์ต้องเสียภาษีในเมื่อท่านมีรายได้ไม่ถึง 100,000 บาทเดิมที่ท่านถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่ฉะนั้น ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมก็ดูเหมือนจับกับว่าจะมีทางเลือกเดียวก็คือว่า ไม่ใช้บัตรต่อแล้วหรือถ้าหากว่าท่านยังอยู่ในเกณฑ์ที่กำหนดก็สามารถที่จะสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต่อเนื่องไปนะครับส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับเฟส 4 นั้นจะมีขึ้นในช่วงเดือนมีนาคมซึ่ง มันจะเกิดขึ้นหลังจากลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ต้นปีนี้ไปแล้วนั่นเองฉะนั้นถ้าหากว่าท่านได้บัตรรอบใหม่ปี 64 ท่านก็จะไม่สามารถสมัครคนละครึ่งเฟส 4 ได้อยู่แล้วโดยอัตโนมัติถ้าหากว่าคนละครึ่งยังตั้งเกณฑ์เดิมก็คือว่าห้ามมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะครับก็ขออธิบายเป็นกลุ่มๆนะครับถ้าหากว่าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมก็ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์นี้ถ้าหากว่ามีรายละเอียดเพิ่มเติมก็จะรีบนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปต่อไปนะครับ